ฮือฮาจิ้งเหลน2หางวิ่งเกาะใต้ฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณคอหวยเชื่อมาให้โชค สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านแตกตื่นฮือฮานะคะเมื่อจู่ๆเจอจิ้งเหลน2หางนะคะไปโผล่ใต้ฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ชาวบ้านเลยเชื่อว่ามาให้โชคนะคะ ที่สำนักงานโครงการสายทานสะพานบุญ ส่งศพฟรีทั่วประเทศนะคะที่บริเวณถนนสุขุมวิท 4 แยก เนิน กระปรอกหมู่ที่ 2 ตำบลบ้านฉาง อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองนะคะ เจ้าหน้าที่ของโครงการนี้นะคะบอกว่าพบจิ้งเหลน2หางนะคะวิ่งมาเกาะที่ใต้ฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้ง4ในผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์และมีภูตผีปีศาจเป็นบริวาร เขาจึงได้จับเอาไว้นะคะพร้อมทั้ง ซื้อตู้กระจกใส่เอาไว้เลยนะคะเพราะเชื่อว่าจะวิ่งมาแบ่งโชคแบ่งลาภให้กับประชาชนผู้มีจิตกุศล มาทำบุญบริจาคโลงศพนะคะ ซึ่งว่ากันว่ามีคนมาขอโชคขอลาภแล้วถูกรางวัลไปแล้วนะคะนอกจากนี้นะคะพบว่าจิ้งเหลนตัวดังกล่าวนะคะเคยหายออกจากตู้มาแล้วนะคะแต่ไม่ไปไหนไกลนะคะเพราะ จะไปเกาะที่ฐานขององค์ท้าวเวสสุวรรณที่พบครั้งแรกนั่นเองนะคะ ซึ่งคนโบราณเชื่อนะคะหากใครได้ครอบครองจะมีโชคนะคะเขาจึงนำอาหาร มาให้จิ้งเหลนตัวดังกล่าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแมลงนะคะอีกทั้งเห็นมันก็ถูกหวยมาแล้ว2งวดนะคะตั้งแต่เห็นจิ้งเหลน2หางนะคะ เมื่อชาวบ้านทราบข่าวนะคะก็มาตีเลขเด็ดนะคะบางคนบอกว่า21นะคะ บางคนบอกว่า721นะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะนี่เลยนะคะ จิ้งเหลนโผล่ใต้ฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะแล้วคนเห็นบอกว่าได้โชคมาแล้วนะคะนี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ